สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ได้มาพบกับคุณครูกุ๋ยนะคะ วันนี้ครูกุ๋ยก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ เด็กๆอยากเล่นหรือยังเอ่ย ถ้าอยากเล่นแล้วเราไปเล่นกันเลยค่ะ
ในภาพนี้มีเต่าทั้งหมดจำนวนกี่ตัว หมดเวลาค่ะ มีเต่าทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมดสี่ตัว ไปกันต่อค่ะ ในภาพนี้มีผึ้งทั้งหมดกี่ตัว หมดเวลาค่ะ มีผึ้งทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดห้าตัว ข้อต่อไปค่ะ ในภาพนี้มีช้างทั้งหมดกี่ตัว หมดเวลาค่ะ มีช้างทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สามตัวค่ะ ต่อไปนะคะ ในภาพนี้มีนกทั้งหมดกี่ตัว หมดเวลาค่ะ มีนกทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมดหกตัว ข้อสุดท้ายนะคะ ในภาพนี้มีเพนกวินทั้งหมดกี่ตัว หมดเวลาค่ะ มีเพนกวินทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดสี่ตัวค่ะ